นอกเหนือจากนี้ค่ะหลายๆพื้นที่ก็มีการจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะแล้วก็มีการวางพานพุ่มแล้วก็จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยนะคะโดยเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะมีการจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 โดยมีส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ที่สถานที่จัดงานถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหน่วยงานราชการผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาพนักงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ต่างแต่งกายโดยชุดปกติขาวเครื่องแบบตามสังกัดองค์กรของหน่วยงานชุดไทยอมรินทร์ชุดผ้าไทยโทนสีม่วงรวมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและต่างพร้อมใจกัน <coughs> ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะผ่านผุมทองผุมเงินหน้าพระบรมฉายาลักษณ์อย่างพร้อมเพรียงเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ค่ะ
โดยที่บริเวณหน้าโต๊ะหมู่ที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีรองศาสตราจารย์ดร.วิชัยกาญจนสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีถวายความเคารพวางพานพุ่มทองพานพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วก็ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีจากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนชัยและต่อด้วยเทียนจากนำเทียนชัยนะคะนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและก็กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในนามของประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ประธานในพิธีรับเทียนและก็จุดเทียนจากนั้นผู้ร่วมพิธีก็ได้มีการจุดเทียนต่อจากประธานในพิธีเมื่อแสงเทียนสว่างไสวพร้อมเพรียงนะคะประธานในพิธีก็ได้นำผู้ร่วมพิธีเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและก็เพลงสดุดีจอมราชาพร้อมกล่าวนำทรงพระเจริญเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการทั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในการพระราชพิธีสำคัญต่างๆและการทรงงานสนองและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อการพัฒนาต่อยอดและอำนวยประโยชน์สุขแก่ราษฎรด้วยพระวิริยะอุตสาหะและน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตานำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็นของปวงประชาและความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรของประเทศชาติเป็นแบบอย่างแห่งสตรีไทยที่พรั่งพร้อมไปด้วยจริยวัตรที่งดงามทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารเป็นที่ประจักษ์แก่พ้องพระสกนิกรค่ะ